สวัสดีครับกิตติกับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้ มาบอกกันถึงแนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำวันที่ 16 นะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะครับผม บ่ทันได้แบ่งปันแนวทางเลยนะครับ เอาก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ สุดท้ายถ้าบ่เป็นการรบกวนฝากกดแชร์นำนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผมวางเลขทั้งหมด 6 โตวนะครับ เลขวินก็ได้ หรือเป็นเลขคาดการณ์ผมเอิ้นเป็นเลขคาดการณ์ครับผม คาดการณ์ว่าติดสิติดเด่นนะครับ ก็สิแปะไว้หน้าจอนั่นแหละเพื่อสะดวกในการรับชมนะครับแนะนำไปใส่งานเนาะ นะครับมาจากสักนิดนึงต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เลข6ตัวมันบ่เด่นทั้ง6ตัวแน่นอนครับ3ตัวบนก็ มีอยู่3หลักเนาะหน่วย10ร้อยนะครับ ก็เป็น3ตัวถ้าเป็นเลขเบิ้ลเลขตองเลขหาม ก็จำนวนตัวเลขสิลดลงนะครับ ข้างล่างก็สิมีอยู่2หลักก็คือหน่วยกับ10นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเลขบ่ซ้ำกันเลยนะครับ ทั้ง5หลักเนี่ยเนาะ มันสิเด่นได้ทั้งหมด5ตัวครับ แล้วเป็นหยังคือยกมา6ตัวนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้ครับผม <laughs> เนาะตัวเลขยิ่งเยอะ ความเสี่ยงก็ยิ่งน้อยนะครับ ตัวเลขเยอะความเป็นไปได้ในการถูกหวยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ว่าก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับผมเนาะ โอเค เลขคาดการหา6ตัวครับ5 6 1 0 3 2 5 6 1 0 3 2ครับ5 6 1 0 3 2เพื่อรางวัลที่1ออกมาตามนี้เนาะ <laughs> นะครับ วิ่งบนครับ วิ่งบน เด่นหาล่อง3เด่นหาล่อง3ครับเด่นหาล่อง3วิ่งล่างครับผมเด่น6ล่อง0เด่น6ล่อง0ครับ2ตัวเน้นๆนะครับแบบเน้นสุดๆก็เป็น53กับ60แยกบนแยกล่างตามเลขวิ่งเลยครับ53กับ60นะครับ2ตัวเน้นๆมีทั้งหมด6ชุดนะครับแต่ว่าสิเน้นสุดๆกับ53กับ60อีก4ชุดนะครับ ก็จะมี65 30 63 50นะครับ65 30 63 50ครับ ส่วน 3 ตัวเน้นๆกับ653 053 560 360 352 153อยู่หน้าจอนี่แหละครับพี่น้อง ก็มันๆสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ